จำได้ยัง ได้ป่ะ ได้ป่ะป่ะ
อ้าวโยมเรือง โยมเรืองจำได้ไหม
จำได้เปล่าหนุ่น
โยมเรือง
ยกมือพ่อยกมือไหว้ก่อน เร็วพระสุชีพมาพระสุชีพมายกมือยกมือ
ไว้ก่อน ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน
ไหว้พระก่อนเร็วพ่อพระมาพระมาพระมาหาพ่อพระมาเยี่ยมพ่อเนี่ย
อีกมือหายไปไหน เออใช้มือเดียวใช้มือเดียว
เร็วใช้มือเดียว
โอเคจ้ะจ้ะ อ๋อโอเคโยม เจริญพรยาย
จ้ะ
ยายโยมเรืองอายุเท่าไหร่ล่ะ
80เลยจ้ะ
80แล้วนะแล้วยายล่ะ
จ้ะ เท่ากัน
เท่ากัน80 นะ
จ้ะจ้ะ
อ๋อ แล้วโยมเรือง นอนป่วยมากี่ปีแล้วนะ
4 ปีจ้ะ
4 ปีนะ
จ้ะ
อ๋อเป็นอะไรโยมหมอว่าเป็นอะไร
สมอง เขาจะ
ใช้สมองตีบแตก
สมองบวมค่ะ
ไม่แตกบวม
บวมสมองบวมอ๋อก็นอนแบบนี้ยายดูแลมา4
จ้ะ
ปีนะ
ได้จ้ะ
อ๋อ แล้ว ยายมีลูกกี่คนนะ
4 คนจ้ะ
4 คนนะ
จ้ะ
แล้วอยู่ด้วยกันอยู่ที่นี่หมดไหมหรือว่ามีครอบครัว
อยู่นี่หมดมีครอบครัวไปสองนะผู้หญิงอ่ะ
อ๋อมีครอบครัวไป2
จ้ะผู้ชาย
แล้วอยู่กับยาย2
จ้ะ
อ๋อ แล้วอยู่กับยาย2 คนทำอาชีพอะไรอ่ะ
ลูกชายนั้นรับจ้างมันพูดไม่ได้
รับจ้าง เป็นใบ้คนหนึ่งรับจ้าง
จ้ะจ้ะ
และอีกคนหนึ่ง
คนทำงานโรงพยาบาลน่ะ
อ๋อทำงานที่โรงพยาบาลนะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วยายได้บัตรคนแก่ไหม
ได้จ้ะ
ได้บัตรคนแก่นะ
จ้ะ
อ๋อ แล้ว ยายมีโรคประจำตัวไหม
หลายโรคเลยฉัน
เอาหลายโรคเลยนะ
หัวใจ
หัวใจ
สมองตีบ
สมองตีบด้วยเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
แล้วเนี่ยขาปวดไม่เดินไม่ค่อยอยากเดินเลย
เหรอ
ก็ซักผ้าเขาก็มาช่วยตากช่วยทำกันอ่ะ
อ๋อ โยมแล้ว ปกติโยมมาหาแม่ไหมนะมาเลย
อยู่ติดกันค่ะ
อยู่ติดกันนะ
อยู่ติดกันจ้ะ
ค่ะเดินกันตลอด
อ๋ออยู่ติดกัน อ๋อดูแลอยู่นะ
จ้าดูแลนี่ค่ะ
อ๋อ ก็ดูแล โยมตา
จ้ะ
มา4 ปีนะ
จ้ะ
อ๋อ แล้ว รู้เรื่องบ้างไหมโยมหมายถึงว่าสื่อสารได้ไหม
สื่อสารรู้ค่ะ
ไม่พูด
สื่อสารได้นะ
แต่ไม่พูดนะคะ
เมื่อก่อนพูดได้เดี๋ยวนี้ไม่พูด
เป็นบางครั้งสมอง
อ๋อเมื่อก่อนพูดเดี๋ยวนี้ไม่พูดแล้ว
จะไม่พูด
อ๋อ
ใส่ท่อมาแปดหนใส่ท่อช่วยหายใจอ่ะ
และ อ๋อ แล้วอาหารนะอาหารทางไหน
ไอ้ลุงหยิบให้
นี่จ้ะ ใส่ยางค่ะ
ท่านดูที่เอาอาหาร
ไม่เป็นไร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 
ใส่ยางค่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้น่ะ
คืออาหารเป็นอาหารทางสายยาง
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ ซื้อที่โรงพยาบาลนะ
ซื้อที่โรงพยาบาลจ้ะ
วันเท่าไหร่โยม
วันละ 100จ้ะ
วันละ 100
วันละ100 4 มื้อไหม
4 มื้อจ้ะ
อ๋อใช่4 มื้อนะซื้อที่โรงพยาบาล4 มื้อนะ
จ้ะ
อ๋อ จ้ะ วันนี้ยายอาตมานะก็มาช่วยเหลือยายนะ
จ้า
ก็เห็นความทุกข์ของยาย นะ เห็นความทุกข์ที่ต้องดูแล ตาเลืองนะ
จ้า
ก็สามีกันภรรยาใช่ไหม
จ้า
ก็ต้องดูแลกันไปก็เห็นความทุกข์ก็เลยวันนี้ก็เลยมาปันน้ำใจนะ
จ้า
ก็มีสิ่งของส่วนหนึ่งนะมาช่วยเหลือยายนะ
จ้า
อ่ะเอาของมา เอาข้าวสารมา ไม่ต้องรับวางเฉยข้าวสารวางข้าวสารไป2ถุงนะยายนะเป็นข้าวหอมมะลินะ
จ้า จ้า
ข้าวหอมมะลิเอาน้ำมา น้ำมา4แพ็ค น้ำ4แพ็ค น้ำ4แพ็ค ปลากระป๋อง ปลากระป๋องวางค่ะปลากระป๋องเอาไข่ไก่ไข่ไก่วางบนน้ำเลย ไข่ไก่ มาม่ามาม่า มาม่า น้ำมันน้ำปลาซอส น้ำมันน้ำปลาซอส น้ำตาล น้ำตาลไป2 กิโล นมมานมมา ยายกินนมไหมได้ไหมกินได้เอานมมาเยอะๆเอานมมา3ถุง
กินจ้ะ
นมมาอีก เอานมมา เอานมมาเยอะๆนะตากินนมไหม
กินกันจ้ะกินนมตาหมี
อ๋อกินนมคนละอย่างนะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วมีเด็กมาอะไรโยม มีเด็กได้แต่เด็กกินได้ไม่เป็นไร เอานมมา เอานมมาให้เยอะๆ เอาขนมมาด้วยขนม มีขนมมา ขนมไว้ให้เด็กได้ ขนมวางให้เด็ก กาแฟโอวัลติน ยกมาเลยไม่เป็นไรไม่ต้องออกกาแฟโอวัลตินกาแฟโอวัลตินน้ำยาล้างจาน ถุงนี้มานี่ถุงนี้มา วางบนวางบน วางบน อันนี้ก็ถุงนี้มีสบู่ยาสีฟันนะยายนะ
จ้า
สบู่ยาสีฟัน ผงซักฟอกแล้วก็อะไรนะ ยาสระผมแล้วมียาด้วยนะ
จ้า
มียาพารา มียาลมด้วยนะ มีน้ำยาซักผ้า นะมียาหม่องยาดมนะ
จ้า
อันนี้ห่อหนึ่งนะ ยายเอาไว้ใช้นะ
จ้า
เยอะไหมยาย
เยอะของเยอะ
<laughs> ของเยอะเลยนะ
จ้า
อ้าวอย่าลืมแพมเพิร์ส แพมเพิร์สมาอีกแพมเพิร์สคนป่วยต้องใช้ใช่ไหม
ใช้ทุกวันเลย
ใช้ทุกวันเอาแพมเพิร์สมา เอาแพมเพิร์สมา พอช่วยไปได้บ้างนะยายนะ
จ้า
ช่วยไปได้บ้าง เดี๋ยว ยายฉันให้ตังค์ยายไว้ใช้ 1,000 นะ
จ้า
ยายไว้ใช้ 1,000 จ้ะ เอาละฉันช่วยยายพอ แก้ทุกข์ไปได้บ้างนะยายนะ
จ้า
ก็สู้กันต่อไปนะยายนะ
จ้า
ไปก่อนนะยายนะ
จ้า
เจริญพรกลับก่อนนะโยม